สินสอด สิบ ล้าน ทอง ร้อย บาท แต่งลูกสาวเซียนพระชื่อดัง เข้าประตูวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับนักแข่งซุปเปอร์ไบค์อย่างติ๊งโน้ต ทิติพงษ์ และปุ๊ก สุธาสินี ลูกสาวพ่อป๋องสุพรรณ หรือด็อกเตอร์ป๋องสุพรรณ เป็นฉายาของนายเสมอ งิ้วงาม สุดยอดแฟนพันธุ์แท้พระเครื่อง อุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่อง พระบูชาไทย และเซียนพระชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย ภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น ท่ามกลางการแสดงความยินดีมากมาย โดยทีมงานวิวาห์ช่วงเย็นนั้น ผู้หญิงจะเป็นสีชมพู ผู้ชายจะเป็นโทนสีเข้ม โดยงานนี้ได้เผยถึงสินสอดเป็นเงิน สิบ ล้านบาท ทองคำ หนึ่งร้อย บาท รวมประมาณ สิบ ล้านกว่าบาท ฝ่ายเจ้าสาวไม่ได้เรียกร้องอะไร ฝ่ายชายเป็นคนให้เอง